และครั้งที่3เป็นเรื่องความดุร้ายของเปรตผีเปรตนะฮะที่พระเณรในวัดพระรูปอยู่ไม่ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับ เริ่มด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับความน่าสะพรึงกลัว ในวัดพระรูป อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตามมาด้วยวัตถุมงคล สายมูต้องบูชา นั่นก็คือจักจั่นเหมาซานนะครับ จักจั่นเหมาซานเนี่ยผมถือว่าเป็นวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังที่ น้องๆนะครับ ที่ทำงานกลางคืนเนี่ย ควรจะบูชาเป็นอย่างยิ่ง บางคนบอกว่าหนูไม่ได้ทำงานกลางคืน บูชาได้ไหมพี่ เอาเป็นว่างานอะไรก็ตามนะครับที่เราเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ น้องอาจจะเป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรมนะฮะหรือแม้แต่พนักงานขายประกันเซลล์นะฮะปัจจุบันจะมีสินค้าออนไลน์ใช่ไหมครับ จักจั่นเหมาซานเนี่ยเป็นคำตอบสุดท้ายของพวกน้องๆเลยนะครับ แน่นอนเลยฮะเราคุยกับลูกค้าของเราเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจว่ายังไงก็ตาม อธิษฐานจิตว่าเฮ้ยขอให้เขาซื้อวัตถุมงคล สินค้าของเรานะฮะซื้อสินค้าของเรา เนี่ยเขาต้องภาวนาในใจน้องๆก็คิดเฮ้ยซื้อของเราทีเถอะยังขายไม่ได้เลยตั้งแต่เช้านะฮะ จักจั่นเหมาซานได้เป็นคำตอบสุดท้าย ยุคนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ต้องพึ่งเครื่องรางของขลังที่เป็นของจริงนะครับ แนะนำเลยว่าของท่านอาจารย์ใหญ่ท่านอาจารย์แขกมันตสยามเนี่ยบูชาแล้วเห็นผล ไม่มีเสียดายเงินเป็นอันขาดผมรับประกันเดี๋ยวคลิปท้ายมีรายละเอียดของจักจั่นเหมาซาน อ้าวตอนนี้กลับมา สวมวิญญาณสายบุญอย่างเก่า พาไปเข้าวัดครับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะนั่นก็คือวัดพระรูปนะฮะ เมื่อพูดถึงวัดในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็ให้นึกถึงพระเกจิ มี นิยาม กล่าวไว้ ถ้าหากว่าจังหวัดนั้นๆพื้นที่นั้นๆมีพระกรุที่มีชื่อเสียง พระเกจิไม่มีโอกาสที่จะได้เกิดเพราะว่าพระกรุจะดับรัศมีของพระเกจิ แต่นั่นไม่ใช่จังหวัดสุพรรณบุรี ย้อนไปในสมัยอดีตนะครับ พระเกจิที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่ออะไรครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะฮะ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหลวงพ่อคลื้นวัดสังโฆนะฮะ หลวงพ่อกำวัดประตูสารนะครับ แล้วก็หลวงพ่อท้วมวัดชัยนานะฮะเอาแค่เกริ่นๆพวกนี้ ถือว่าเป็นพระพื้นที่ระดับ5ดาวนะฮะระดับ5ดาว วัตถุมงคลนี้เข้มขลังสุดๆตอนนี้มาประเด็นที่ว่าบางคนถามว่าเอ้ยพี่วัตถุมงคลของ อาจารย์คฤหัสถ์กับพระเกจิ ผมว่าพระเกจินี่ขลังกว่าอาจารย์คฤหัสถ์นะ นั่นเป็นความเข้าใจผิด พระเกจิหลายๆรูปนะ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ หลวงปู่สุข วัดปากคลองชัยนาทนะฮะหลวงปู่ดูวัดสแกนะฮะ พระเกจิพวกนี้นะครับ ไปร่ำเรียนวิชากับอาจารย์ฆราวาสครับเพราะฉะนั้นพวกเพื่อนๆที่เข้าใจว่าพระเกจิกับพระอาจารย์ฆราวาสเนี่ยวัตถุมงคลของอาจารย์ฆราวาสสู้ของพระเกจิไม่ได้ไม่เป็นความจริงนะครับอาจารย์ฆราวาสบางท่านนี่ผมบอกเลยว่า มีวิชาอาคมมากกว่าพระเกจิอีกแต่เพราะคำว่าอาจารย์ฆราวาส แต่สิ่งที่ถือว่าเป็นอาจารย์ฆราวาสได้เปรียบก็คือบางอย่างเนี่ย พระเกจิท่านทำไม่ได้นะฮะเกี่ยวกับการทำเสน่ห์ยาแฝดอะไรก็ตามเนี่ยแต่อาจารย์ฆราวาสทำได้นะครับ กลับมาเรื่องราวของวัดพระรูปฮะวัดพระรูปนี้ถือว่าเป็นวัดที่ สร้างก่อนสร้างในสมัยกรุงศรีสมัยสุโขทัยนะฮะในประวัติแน่นอนเลยว่าถ้าหากว่าสร้างในสมัยสุโขทัยนะครับวัดพระรูปนี้จะมีอายุเก่าแก่กว่า อยุธยาแน่นอนเลยนะครับ ครั้งหนึ่งจากวัดที่เคยยิ่งใหญ่นะฮะแต่เมื่อมีสงครามพม่าเกิดขึ้นนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่พม่ายกทัพผ่าน สภาพที่น่าสงสารของวัดพระรูปก็คือกลายเป็นวัดร้าง เป็นวัดร้างไม่ต่ำกว่าสองสามครั้งนะฮะ ครั้งหนึ่งครั้งสองเนี่ยเกิดจากพม่ากรีธาทัพผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีและครั้งที่สามเป็นเรื่องความดุร้ายของเปรตผีเปรตนะฮะที่พระเณรในวัดพระรูปอยู่ไม่ได้ฟังหลวงปู่ดีเล่าว่าสมัยก่อน วัดพระรูปเนี่ยมีเปรตอยู่จริงๆนะครับ เปรตเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่หลายคนบอกเฮ้ยมันแค่สมมุติขึ้นมาเพื่อให้คนมันไม่อยากทำบาปนะฮะ การที่สมมติเรื่องเปรตขึ้นมาเพื่อให้คนไม่อยากทำบาปเนี่ยผมถือว่า เป็นสิ่งที่ น่าทำ น่าสมมติเป็นอย่างยิ่งเลย ทุกวันนี้สังคมมันวุ่นวายทุกวันนี้คนฆ่ากันตายเพราะอะไรครับเพราะว่าคำว่าศีลธรรมเนี่ยมันห่าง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 บางคนนี่ไม่มีศีลธรรมอยู่ในใจเลยแม้แต่น้อย เมื่อพูดถึงวัดพระรูปเนี่ยให้นึกถึงพระพุทธรูป ปางสายญาติ พระพุทธรูปปางสายญาติเนี่ยคนทั่วไปก็จะนึกว่าก็เป็นพระที่เรียกว่าเป็นปางปรินิพพาน จริงๆแล้วนะครับพระพุทธรูปปางสายญาติเนี่ยมีด้วยกันถึง9ปางด้วยกันนะฮะเอาที่ผมจำได้ก่อนนึกได้ตอนนี้นะฮะ1ปางปรินิพพาน2ปางแสดงอภินิหารกับอสุรินทราหูแต่ระหว่างนี้ก็มีรูป พระพุทธรูปคือปางสายญาติหลวงพ่อเณรแก้วให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับผมถ่ายหลายมุมเลยเมื่อวานนี้ก็ถือว่าแต่ละมุมเนี่ยมีความสวยงาม แต่พระพักตร์ของท่านนะฮะพูดก็พูดเถอะเป็นพระพักตร์กลมคล้ายลูกมะตูมนะครับ สันนิษฐานกันนะครับว่าสร้างในราวปีพ.ศ. 1800 หรือไม่ก็ 1893 อยู่ใน เส้นขนานเนี่ย 1800 ถึง 1893 เนี่ยนะครับ และเป็นพระพุทธรูปที่มีความยาวถึงเท่าไหร่13 เมตรนะ13 เมตรสูง 3 เมตรนะครับ ใครก็ตามนะครับไปจังหวัดสุพรรณบุรีและต้องการกราบไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าหากว่าไม่ได้ไปที่วัดพระรูป ไม่ได้ไปกราบไหว้หลวงพ่อเณรแก้ว ถือว่า ยังไม่ได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสุพรรณบุรีครบนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่า มันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะฮะว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยในวัดพระรูปเนี่ยจะเห็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นศาลาเก๋งจีนนะฮะศาลาเก๋งจีนเนี่ยบริเวณด้านหลังของศาลาเก๋งจีนเนี่ยก็เป็นหลวงพ่อขาวเป็นพระพุทธรูปกลางแจ้งนะฮะ เคยมีคนที่จะสร้างเหมือนกับคำว่า แบบหลังคาคลุมองค์ท่านเพราะกลัวว่าจะตากแดดตากฝนทำให้องค์พระต้องมัวหมอง ทุกครั้งที่มีความคิดว่าจะสร้างศาลาให้กับหลวงพ่อขาว มีเหตุอาเพศเกิดขึ้นทันทีครับคือคนที่คิดจะสร้างคนที่ออกทุนเนี่ย จะมีความฝันว่าหลวงพ่อขาวไปเข้าฝันว่าอย่าทำศาลาอย่าทำประเภทที่เหมือนกับว่าที่ครอบขององค์ท่านท่านไม่ชอบท่านต้องการอย่างนี้มากกว่าท่านต้องการอยู่แบบนี้นะฮะ ทุกคนนะที่มีความคิดแบบนี้จะฝันตรงกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกนะแปลกประหลาด และเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่ดีนะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะก็ท่านเป็นพระหนึ่งที่มีวาจาสิทธิ์นะฮะและท่านสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ด้วยคนตายเนี่ยหลวงปู่ดีท่านสามารถที่จะสอบถาม คือในบางครั้งนะครับคนตายเนี่ยญาติก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้ต้องการอะไรหรือเปล่าขาดสนอะไรหรือเปล่า จะให้หลวงปู่ดีนะฮะมาอธิษฐานจิตสื่อสารกับดวงวิญญาณ หลวงปู่ดีตอบถูกหมด ก็มีการทดสอบว่าหลวงปู่ดีเนี่ยเหมือนกับว่าท่านมั่วหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ปรากฏว่าสิ่งต่างๆที่ญาติคนตายถามหลวงปู่ดีว่าคนตายเป็นยังไงเป็นยังไง หลวงปู่ดีตอบถูกหมดเลยแม้แต่บางเรื่องเป็นความลับของคนตายกับครอบครัวซึ่งไม่มีใครรู้นะฮะ หลวงปู่ดีตอบถูก 100% เลย จึงมีความเชื่อว่าหลวงปู่ดีเนี่ยท่านเป็นพระสามารถติดต่อ กับโลกที่3ได้หรืออภิญญาสิทธิ์นะฮะเป็นอะไรที่ความมหัศจรรย์ของหลวงปู่ดีและท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์ หลวงปู่ดีเนี่ยท่านเป็นพระที่พูดน้อยนะฮะพูดน้อยนะครับท่านจะให้ศีลให้พรญาติโยมตลอด แต่ถ้าหากว่าหลวงปู่ดี มีอารมณ์ไม่ชอบใจใครนะฮะ มีอยู่ทีหนึ่งขณะที่ท่านกำลังเทศเนี่ย คนเมามากวนประสาท หลวงปู่ดีท่านบอกเลยว่า คือท่านเหลืออดนะ ท่านบอกว่า ระวังปากนะ ถ้าพูดอย่างนี้กับพระกับเจ้า ลูกศิษย์เห็นอย่างนั้นก็ลากตัวลงออกไปนอกวัด พ้นประตูวัดครับ มีรถ มอเตอร์ไซค์ ชนเต็ม เต็มอะฮะชนเต็มเต็ม ตัวแทนที่บาดเจ็บใช่ไหมไม่ฮะ เป็นแผลที่ปากครับ เป็นแผลที่ปาก ชนยังไงยังไงผมก็มององศาการชนไม่ออกว่ามันจะชนแล้วไปชนที่ปากได้ยังไง อ๋อ ชนแล้วกระเด็นนะ หน้าคว่ำไปกับพื้นถนน ปากที่ไม่ดีนะครับ ไปแขวะไปลบหลู่พระเนี่ย นั่นแหละฮะ การชนเรียบร้อย พระที่มีเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ยกราบไหว้อย่างสนิทใจเนี่ย ไปลบหลู่ไม่ได้เลยหลายคนแล้วลบหลู่ผมเป็นหายนะทุกรายเลยนะครับ เอาเป็นว่า เราก็ตามนะกราบไหว้พระอย่าไปบอกว่าพระมันมั่วสีกาพระมันเล่นเฟซโอพระโชว์ผู้หญิงไปสยิวอะไร เศษเสี้ยวฮะเศษเสี้ยว พระดีๆนี่มีอีกเยอะเลยที่ผมเจอนะฮะเจอเยอะมากๆนะฮะปัจจุบันเนี่ยกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ ทำบุญได้อย่างไม่ลังเลเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆเปิดใจให้กว้างนะเปิดใจให้กว้างและคิดนิดหนึ่งว่า พระกับเราชาวพุทธต้องอยู่ด้วยกันต้องเดินไปขนานด้วยกันให้ได้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวไป ชมวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกมันตสยามนะครับ จักรจันทร์เหมาซาน ผมอยากจะให้น้องๆนะครับที่ทำงานกลางคืนน้องๆที่ทำงานเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์น้องๆที่ขายของออนไลน์นะครับ ขายประกัน ทุกอย่างนะฮะที่เกี่ยวกับการพูดจาเนี่ย ใช้จักรจันทร์เหมาซานเป็นตัวช่วยเป็นตัวเสริม เรียกว่าสิ่งที่อยู่ในตัวเองนะฮะให้คำพูดเนี่ยเสียงเนี่ยเหมือนจักรจันทร์เลยสะกดคนฟังให้เคลิ้ม ไหลหลงลุ่มหลง เป็นวัตถุมงคลรายการที่ถือว่าราคาเบาๆนะครับแต่อำนาจพุทธคุณเนี่ยล้นเหลือเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะมีรายละเอียดเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับจักรจันทร์เหมาซานนะฮะบูชากันและ เทียนแก้วนาคราช ท่านอาจารย์เป่า บอกมาแล้วว่าเหลืออีกไม่ถึง100 เล่ม รีบๆบูชานะครับไม่สามารถลงคลิปได้ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวหยุดเดี๋ยว Facebook เขาเบรกเอาโอเคครับเพื่อนๆขอบคุณนะที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สัตว์วิญญาณในเชิงธรรมชาติของระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซาน หมายถึงสัตว์ที่ซึมซับพลังงานของธรรมชาติในเชิงระบบของวิญญาณ จะมีความเกี่ยวพันทั้งจากที่มาที่ไป และรวมถึงรูปลักษณ์รูปทรงและพฤติกรรมต่างๆของสัตว์วิญญาณเหล่านั้น ในวันนี้ในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซาน เราจะมานำเสนอสัตว์วิญญาณที่เรียกว่า จักจั่นเหมาซาน จักจั่นเป็นสัตว์ที่ร้องในเวลากลางคืนคือเวลาที่เข้าสู่พลังงานอิมเพราะฉะนั้นตัวจักจั่นถึงนับเป็นสัตว์วิญญาณประเภทหนึ่งของระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานในคัมภีร์วิวัฒน์ฟ้าของเหมาซานบันทึกไว้ว่า ตัวจักจั่นนั้นในอดีตชาติเคยเป็น นางฟ้าอยู่บนสวรรค์ที่มีสิริโฉมงดงามหรือรูปร่างหน้าตางดงาม แล้วเป็นที่ต้องการของผู้ชายหรือเทวดาผู้ชายที่อยู่บนสวรรค์กันเป็นจำนวนมาก จนทำให้เกิดเรื่อง จนถึงขั้น เง็กเซียนฮ่องเต้ลงโทษให้มาเกิดเป็นสัตว์ที่กรีดร้องเรียกคู่ อยู่ตลอดเวลาในเวลากลางคืน เพราะฉะนั้นจากที่มาซึ่งอดีตชาติเปรียบเสมือนกับพลังงานที่ส่งผล เป็นนางฟ้าที่มีรูปโฉมงดงาม พอกลายมาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่อยู่บนโลกมนุษย์ในวิชาเหมาซานเรียกว่าสัตว์วิญญาณ ที่เรารู้จักกันก็คือจักจั่น จะร้องในเวลากลางคืนเพื่อเรียกคู่ แล้วเสียงจักจั่นนั้นมีเสียงที่อ่อนหวานและน่าฟัง เนื่องจากมีมนต์เสน่ห์ของพลังงานวิญญาณในตัวเอง ตำนานของจักจั่น ในวิชาระบบฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานมีที่มาที่ไปอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วส่วนความโดดเด่นของจักจั่นนั้น ในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานหรือในระบบวิชาสำนักเหมาซาน ในอดีตเคยใช้จักจั่นในเชิงสัญลักษณ์โดยการนำตัวจักจั่นมาแกะเป็นหยกก็คือมีทั้งเอาตัวจักจั่นจริงมาใส่ในกระบอกหยกแล้วก็นำตัวหยกที่เป็นแท่งๆมาแกะเป็นตัวจักจั่นและมาทำการเชื่อมพลังงานฟ้าของเหมาซาน นำจักจั่นมาพกติดตัว ในสมัยอดีตการพกจักจั่นจะเหมาะกับคนที่ต้องการคู่ครองคนที่ไม่มีคู่ครองหรือคนที่ไม่มีลูกหลาน และอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ต้องการจะสอบเป็นจองหวนหรือรับข้าราชการทหารตำรวจ รวมถึงรับงานต่างๆทั้งบุญและบู เพราะฉะนั้นตัวจักจั่นเขาเชื่อว่าเมื่อไหร่กรีดร้องหมายถึงพลังงานในตัวสมบูรณ์และยังรวมถึง หากเราพกจักจั่นติดตัวก็เปรียบเสมือนว่าเราจะเป็นที่ต้องตาและต้องใจของบุคคลรอบข้างรายล้อมเราอย่างเนืองแน่นหรืออาจจะถึงขั้นลุมกันเลยทีเดียวยังไงจักจั่น ถึงมีพลังงานรุนแรงได้ในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานเราได้ขยายความให้ท่านได้ฟังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้กลับมาถึง ตำนานในวันหน้าก็คือการสร้างตำนานในวันนี้ของ รายการมาจากสยามในการสร้างสัตว์วิญญาณในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานก็คือตัวจักจั่น เหมาซาน การสร้างจักจั่นเหมาซานในรอบนี้นั้น เราได้สร้างจักจั่นเป็นเนื้อโลหะซึ่งนับเป็น วัตถุที่มีพลังงานที่สุดของการสร้างจักจั่นวิญญาณเหมาซาน เพราะว่าโลหะ คือพลังงานที่ซึมซับพลังงานวิญญาณ แล้วกระจายพลังงานได้อย่างดีเยี่ยม ในที่นี้ในยุคนี้และในปัจจุบันนี้ ตัวเราเองนั้นได้สร้างวัตถุมงคลมาหลายประเภท แล้วเล็งเห็นเนื้อโลหะชนิดหนึ่งซึ่งมีผลดีกับการพกติดตัวก็คือเนื้อเมฆสิทธิ์ เนื้อเมฆสิทธิ์ก็คือโลหะที่เอาไว้พกติดตัวเพื่อหนุนดวง เสริมดวงกันดวงตก พอเรานำเนื้อเมฆสิทธิ์มาสร้างเป็นจักจั่นวิญญาณแน่นอน ความรุนแรงและความทวีคูณของความรุนแรงของตัวจักจั่นวิญญาณในสมัยอดีตแทบจะมาเทียบกับจักจั่นในรุ่นนี้ไม่ได้เลย เนื่องจากว่าจักจั่นเหมาซานที่เราสร้างขึ้นมาในครั้งนี้นั้น ได้รวบรวมชนวนมวลสารจากเนื้อโลหะที่มีความเป็นอาถรรพ์ในเชิงวิญญาณ แล้วได้เอามาหล่อหลอมรวมกันให้อยู่ในเป็นเนื้อของเมฆสิทธิ์ ในตำรับของวัดอนงซึ่งดีทั้งเรื่องหนุนดวงเสริมดวงแก้ดวงตกแก้เคราะห์ร้ายทุกประเภท และที่สำคัญที่สุด ตัวจักจั่น ที่เราสร้างครั้งนี้นั้นเราได้อัญเชิญหูศักดิ์สิทธิ์ของเหมาซานที่เรียกว่าค่ายคาถาจักจั่น ลงไปในตัวจักจั่นแบบสมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่มีการสร้างจักจั่นหรือการวางค่ายคาถาจักจั่นขึ้นมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันกันเลยทีเดียว ดังนั้นจักจั่นวิญญาณ ครั้งนี้นั้นเราเนี่ยมีความมุ่งหวัง แล้วก็มีความมั่นใจว่า มันจะเป็นวัตถุมงคลที่สร้างชื่อให้รายการมาตัดสยามในเชิงวิชาระบบฮวงจุ้ย ของเต๋าเหมาซาน ในรูปลักษณ์ของเรา มันนับเป็นสัตว์วิญญาณประเภทแรก ที่อาจารย์แขกได้สร้างมา เพื่อให้สมาชิกรายการมาตัดสยามได้ใช้ได้นำไปพกติดตัว เพื่อหวังพุทธคุณแห่งการเรียกคู่ครอง การงานความรักเงินทองโชคลาภการพนันและยังสามารถเอาไปใช้ป้องกันตัวในเชิงระบบของวิญญาณร้ายต่างๆได้ด้วย ที่สำคัญที่สุด มันเป็นจักจั่นวิญญาณที่สร้างโดยอาจารย์แขกหรือเสาะแห่งรายการมาตัดสยาม มันเลยกลายเป็นที่รวมสรรพวิชาความรู้ของอาจารย์แขก ที่ใส่เข้าไปเต็มที่ที่สุด ใต้ปีกของจักจั่นเราได้ใส่สัญลักษณ์ เราได้ใส่สัญลักษณ์ของไพ่เก้าก็คือไพ่แต้มเอาไว้ อยู่ใต้ปีก ใครที่ดูอยู่ก็เดี๋ยวจะให้ทางทีมงาน ซูมให้เห็นชัดๆอันนี้คือไพ่เก้าหรือเก้าแต้ม เปรียบประดุจว่าถ้าเราพกจักจั่นเอาไว้ เราแข่งขันกับใครประเภทใด เราก็จะไม่แพ้ใครเลย ในกรณีที่หากเราเป็นคนที่เป็นมือที่สองมือที่สามเกิดขึ้น แน่นอนเราจะไม่แพ้คนอื่น ในการที่เราพกจักจั่นแล้วไปทำการพนัน ขันต่อในเชิงธุรกิจในเชิงทุกประเภทที่มีลักษณะของการพนัน ก็แน่นอนอีกเราก็จะไม่แพ้ใครอีกเช่นกัน จักจั่นวิญญาณของเหมาซานหรือจักจั่นเหมาซาน จะเป็นวัตถุมงคล ที่ท่าน ต้องตรึงตาและตรึงใจหากท่านนำไปพกติดตัวแน่นอน สวัสดี